สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาดูวิธีการสร้างสไลด์อย่างรวดเร็ว แต่ว่าก็ดูสวยงามแล้วก็มีระเบียบเลยทีเดียวนะคะ วิธีการทำนะคะ เราจะเริ่มจากการที่ list หัวข้อต่างๆใน Microsoft Word ก่อนนะคะ ก็เปิด Microsoft Word ขึ้นมาเลยค่ะ พอเปิด Microsoft Word ขึ้นมาเราก็พิมพ์หัวข้อนะคะที่เราจะใส่ลงไปในสไลด์ พิมพ์ ปกติได้เลยอะค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ เป็นการศึกษาเปรียบเทียบงานวิจัยด้วย Genre Analysis นะคะ อันนี้เป็นหัวข้อหลัก โดยใครแล้วก็ใส่ใส่ชื่อเราเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์แรกเลย สไลด์ที่หนึ่ง สไลด์เป็นสไลด์ แนะนำนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นสไลด์ที่สอง อันนี้ก็จะเป็นสไลด์ที่สอง ก็คือ มีว่าหัวข้อการนำเสนอในสไลด์นี้จะมีอะไรบ้าง ถัดมาก็จะเป็นความสัมพันธ์ของงานวิจัย ทำไมงานวิจัยถึงสำคัญ มีหัวข้อย่อยๆอะไรที่จะกล่าวถึง หัวข้อถัดไปคือคำถามในงานวิจัย เราก็พิมพ์ไล่ไปเรื่อยๆ ว่าเราต้องการให้แต่ละสไลด์เนี่ย มีหัวข้อ อะไร แล้วมีหัวข้อย่อยๆในสไลด์นั้นๆนะคืออะไร เราก็พิมพ์ลงไป หลังจากที่เราพิมพ์ หัวข้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ มาสร้าง ระดับของหัวข้อ คือเป็นการบอกโปรแกรมว่าอันไหนคือหัวข้อใหญ่ อันไหนคือหัวข้อย่อย ซึ่ง การทำอันนี้นะคะ เคยกล่าวไปแล้วในการสร้างสารบัญครั้งหนึ่ง เคยกล่าวไปในการสร้างสารบัญแล้ว ก็คือเป็นการกำหนดระดับหัวข้อหรือว่าที่ Microsoft Word เนี่ยเรียกว่า heading level นั่นเอง ทีนี้เราก็มากำหนดกันเลยว่าหัวข้อใหญ่สุด เราก็ไฮไลท์หัวข้อ วิธีการไฮไลท์คือกดเมาส์ค้างไว้ แล้วก็ลากเมาส์แล้วค่อยปล่อยเมาส์ กดเมาส์ปุ่มซ้ายค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากเมาส์แล้วปล่อยเมาส์ แล้วก็ทำเหมือนเดิม กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็ไฮไลท์หัวข้อใหญ่ให้หมด กด Ctrl ค้างไว้แล้วไฮไลท์หัวข้อใหญ่ให้หมด อ่า เรียบร้อยแล้ว พอเราไฮไลท์เสร็จปุ๊บ หัวข้อใหญ่ของเราเนี่ย เราจะเรียกว่า header หนึ่ง เอ้ย heading หนึ่ง อ่า นี่ heading หนึ่ง ตรงนี้ ก็กดเลย heading หนึ่ง หลังจากนั้นเมื่อเรากำหนดหัวข้อใหญ่แล้วก็กำหนดหัวข้อย่อยหัวข้อที่สอง ก็ไฮไลท์หัวข้อที่สอง กด Ctrl ไฮไลท์ ไฮไลท์หัวข้อที่สอง ไฮไลท์หัวข้อที่สอง กด Ctrl ไฮไลท์ Ctrl ไฮไลท์ เมื่อไฮไลท์หัวข้อที่สองเสร็จแล้วก็มากดเลือก heading สอง ถ้าเกิดว่าตรงนี้ใครไม่มี heading สอง ก็ให้มากดที่ Dialog Launcher ตรงนี้ หลังจากนั้นก็จะปรากฏปรากฏหน้าต่างอันนี้ขึ้นมาให้เรามาเลือกที่ Option แล้วเปลี่ยน Recommended ให้กลายเป็น All Style แล้วก็กดคลิกโอเค แล้วก็มากด heading สอง ตรงนี้ อ่า พอได้ heading สอง แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไป เมื่อ heading สอง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถัดไปก็ต้องเป็น heading ที่สาม อันนี้มันใหญ่มากเลยขอปรับขนาดก่อนนะ จะได้เห็น ทั่วๆ โอเค พอ heading สอง เสร็จแล้วก็มา heading ที่สาม heading ที่สามอยู่ไหนเอ่ยอ๋ออยู่ตรงนี้เอง heading ที่สาม ก็มาเลือกเป็น heading สาม โอเค เราไม่ต้องสนใจว่ามันจะสีสันแตกต่างกัน ฟอนต์แตกต่างกัน ไม่เป็นไรปล่อยมัน เดี๋ยวเราค่อยไปปรับทีเดียวใน PowerPoint ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สบายใจก็ Control A ไปเลย เราก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการ จะเป็นฟอนต์อันนี้ก็ได้ หรือว่าอันนี้ขอใช้เป็นฟอนต์น่ารักน่ารักนิดนึง เป็นฟอนต์อันนี้นะ อ่ะ พอเสร็จแล้วปุ๊บ ให้เรามาเลือกที่ไฟล์ แล้วก็มาที่ Option หลังจากนั้นให้มาที่ Quick Access Toolbar แล้วเลือกที่ All Commands Scroll mouse ลงมาเรื่อยๆ จนเจอคำว่า Send to Microsoft PowerPoint มาที่ตัว S R S Send to Microsoft PowerPoint ก็คืออันนี้นี่เอง แล้วก็มากด Add พอกด Add ปุ๊บ Send to Microsoft PowerPoint จะมากดปรากฏอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นกดโอเค สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะมีไอคอน Send to Microsoft PowerPoint ปรากฏอยู่ตรงมุมซ้ายบนของหน้าต่าง Microsoft Word ของเรา แล้วก็คลิกเลย Send to Microsoft PowerPoint หลังจากนั้นตัว PowerPoint ก็จะปรากฏขึ้นมา ก็จะมีหัวข้อต่างๆที่เราได้ระบุไว้ก่อนหน้านี้ใน Microsoft Word หน้านี้ก็จะมีหัวข้อการนำเสนอ มีหัวข้อย่อยอะไรบ้าง ความสำคัญของงานวิจัยมีหัวข้อย่อยอะไร ซึ่งอันนี้มันก็คือ heading ที่หนึ่งที่เรากำหนดเอาไว้ อันนี้ก็คือ heading สอง ที่เรากำหนด อันนี้ก็คือเรากำหนดเป็น heading สาม เพราะฉะนั้นเมื่อ Microsoft Word มันรู้ว่าอันไหนคือหัวข้อใหญ่ อันไหนคือหัวข้อย่อย เมื่อเรา export ไปยัง Microsoft PowerPoint มันก็สามารถที่จะจัดการรูปร่างหน้าตาให้เราได้อย่างสวยงามเป็นแบบนี้เลย ทำยังไงให้สวยกว่านั้น ก็มาที่ Design แล้วก็เลือก ดีไซน์ที่เราต้องการ จะลองเป็นอันนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ มีหลากหลายมากมายให้เราเลือก ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหน ส่วนตัวก็จะเอาให้เหมือนกับหน้าปกที่ หน้าปกที่ขึ้นบนวิดีโอแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นอันนี้ โอเค ได้แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อความด้านใน ส่วนสไลด์แรกสุดก็คือสไลด์ขึ้นต้นเนี่ย เราสามารถมาที่ Home แล้วก็มาที่ Slide Layout หลังจากนั้นกด Slide Title Slide ก็จะได้หน้าแรกของสไลด์ ทีนี้เราจะเห็นว่าตัวอักษรในสไลด์มันเล็กมากเลย ทำยังไงให้เราสามารถเปลี่ยนขนาดของตัวอักษร เปลี่ยนทีเดียวแล้วทำให้มันเห็นผลได้ทุกสไลด์ ทำยังไง ให้เรามาที่ Review ให้เรามาที่ View หลังจากนั้นให้มากดที่ Slide Master แล้วก็มาคลิกที่สไลด์ที่หนึ่งที่มีเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ ไฮไลท์ข้อมูลตรงนี้ให้หมด แล้วก็มาที่ Increase Font Size คลิกจนมีขนาดเท่าที่เราต้องการ หลังจากนั้นกลับมาที่ Slide Master แล้วกด Close Master View ก็จะเห็นว่าขนาดฟอนต์ก่อนหน้านี้ที่มันเล็กๆ ก็ใหญ่แล้ว โอเค บางคนอาจจะไม่ชอบสีแดงนะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ ก็มาที่ Design แล้วก็มาที่ Variant ก็มีสีส้ม สีเขียว สีฟ้า หรือว่าถ้าอยากได้เยอะกว่านั้น มาที่ Color ตรงนี้ ก็จะมีสีให้เลือกมากมายเลย โอเค นี่ก็เลือกสีไป เราก็เรียบร้อยแล้วก็จะได้สไลด์ตามที่เราต้องการ Oops โอเค ก็จะได้สไลด์ตามที่เราต้องการ โดยใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง เราก็ได้สไลด์ที่ดูสวยงามแล้วก็เป็นระเบียบ แต่ใช้เวลาน้อยมากเลยในการสร้างสไลด์ ขอจบการนำเสนอวิธีการสร้างสไลด์อย่างรวดเร็ว แล้วพบกันใหม่นะคะ